โอเคครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกคนทุกท่านด้วยนะครับ ตอนนี้ก็อยู่กับผม YewYN ตอนนี้นะครับก็อยู่กันใน WarZ เซิร์ฟเวอร์ 2FA C นะครับทุกคน วันนี้ก็กลับมาอีกครั้งนะครับใน WarZ เซิร์ฟ 2FA 2 ฟา2ฟา 2FA ก็แล้วแต่จะเรียกละกันขอให้รู้เป็นเซิร์ฟนี้ก็วันนี้กลับมานะครับ บอกเลยว่ามาพร้อมโปรโมชั่นใหม่ไปทุกคนเพิ่งเปลี่ยนเมื่อ1วันที่แล้ว พร้อมกับกิจกรรมใหม่ก็คือของแชร์นะครับของฟรีใครยังไม่แชร์ 5 กลุ่ม รีบไปแชร์นะครับ เพราะว่าได้ตัวละครฟรีนะครับพร้อม VIP 13 แล้วก็เซ็ตฟรีด้วยของฟรีของดีขนาดนี้ใครไม่เอาก็แย่แล้วนะครับทุกคนยังไงก็เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์กลุ่มของ WarZ เซิร์ฟนี้เอาไว้ให้ใต้คลิปแล้วกัน ก่อนจะพาไปดูโปรใหม่เผื่อคนไม่รู้จักเซิร์ฟนี้มาก่อนหรือไม่เคยดูมาก่อนนะครับต้องบอกก่อนว่าเซิร์ฟเนี้ยเป็นแนวของ rare วัดสุดนะครับของมีราคาคนเล่นเยอะแล้วก็มันมาก ที่สำคัญคือเซิร์ฟเนี้ยสายฟรีสายฟาร์มอยู่ได้ 100%อยู่ที่ความขยันและก็ดวงนะครับ เพราะว่าเซิร์ฟนี้นะครับตัวละครที่ดีสุดนะครับรวมถึงเซตที่ดีสุดเนี่ยสามารถฟาร์มได้นะครับทุกคนเซต A บวกนะครับทุกคนไม่ว่าจะเป็น A บวกหรือตัวละครยากเนี่ยก็สามารถฟาร์มได้เช่นกันนะครับทุกคนไม่จำเป็นต้องเติมก็อยู่ได้นะครับแต่ถ้าใครทนไม่ไหวก็เติมซะเพื่อความสะดวกสบายนะครับทุกคนประมาณนี้นะครับทุกคนแต่แค่จะบอกว่านั่นแหละของดีสุดก็คือของเติมเหมือนกันนะครับเอ้ยของฟาร์มก็ฟาร์มได้นะครับทุกคนโอเคที่เหลือก็เป็นของโปรใหม่นะครับเมื่อกี้50 90 150 300 ตัวละครนะฮะทุกคน300 500 ตามในภาพนี้เลยแล้วก็อย่าลืมขวาล่างนะครับคือพันเซตพันเนี่ยรู้สึกว่ามันน่าจะเป็นเซต A บวกนะครับทุกคนเพราะว่าจริงๆอ่ะโปรเก่าๆเมื่อก่อนน่ะเซต A หรือ A บวกเนี่ยมันไม่สามารถเติมได้นะเว้ยมันต้องฟาร์มอย่างเดียวแต่ตอนนี้คือแอดมินเขาเพิ่มมาแล้วนะรู้สึกว่ามันสามารถเติมได้แล้วนะครับแต่ของฟาร์มก็ยังฟาร์มได้อยู่นะครับก็นั่นแหละคืออย่างที่บอกว่าไม่ต้องเติมก็อยู่ได้แต่ถ้าอยากสบายก็เติมเอานะครับโอเคไม่รอช้านะครับผมส่องมาละคนเล่นเยอะจัดแต่ขอไป safe zone ก่อนเพราะว่าผมอยากไปนัวก่อนเนื่องจากว่าคือคนเขาอยู่กันเยอะซีเลงกันเยอะทุกคนขออนุญาตไปซีเลงก่อนเพราะว่าโปรใหม่มาแบบดูซิว่าคนในเซิร์ฟเนี่ยมันจะเติมมาเดือแค่ไหนเพราะว่าเดี๋ยวเก็บเซตไปเรื่องหนึ่งด้วยนะครับทุกคนโอเคผมมาแล้วนะครับโอเคขออนุญาตเลยอุ้ยวันนี้มาเล่นกันขึมยังอะทำไมเล่นกันเงียบหรือว่ากูลืมไปเสียงไมค์วะนั่นผมต้องออกไปเปิดเสียงไมค์ก่อนนะครับเดี๋ยวขอออกไปเปิดเสียงไมค์ก่อนนะครับท่านตั้งค่าผมหรือว่ามา reset setting ผมวะใช่ป่ะ setting ผมถูก reset นะครับเพราะนั่นคือผมขอไปเปิดเสียงไมค์ก่อนเพราะว่าเซิร์ฟนี้คือไม่ได้ยินเสียงปากแจ๋วมันอยู่ไม่ได้หรอกมันมีความสุขปะวะเฮียอยากฟังเด็กเขานัวกันอะนัวไมค์อะแม่งฟรีไมค์อะแม่งฟรีไมค์ไปเป็น FiveM เลยนะครับเดี๋ยวขอดูก่อนผมว่าน่าจะอย่ามา reset จริงๆด้วยว่ะตั้งค่าปุ่มใหม่หมดโอ้ยดีที่กลับมาออกตั้งค่าเมาส์กูก็ปรับซะเหมือนค่าผมมันถูก reset ทิ้งนะครับเสียงไมค์โอเคแสดงว่าไม่พูดอ่ะเฮ้ยวันนี้เป็นไม่ได้เหรอเนี่ยเซิร์ฟนี้จะไม่นัวกันเนี่ยเฮ้ยเฮียเป็นไม่ได้ว่ะเซิร์ฟนี้จะไม่นัวไมค์กันโอเคพอแล้วคลิปนี้คนดูผมสัญญาละผมจะพยายามโฟกัสตั้งใจเล่นเอาจริงคนดูทุกคลิปอะผมตั้งใจเล่นทุกคลิปเว้ยแต่คือผมกากพลาดบ่อยพลาดบ่อยตายบ่อยแต่คลิปนี้ผมจะพยายามตั้งใจเล่นแล้วก็ไม่พลาดนะครับทุกคนให้กำลังใจผมหน่อยขอกำลังใจให้ผู้ชายคนนี้หน่อยได้ไหมครับช่วย support อะ support หน่อยได้ไหมครับนะครับ มาประเดิมคือโปรใหม่เพิ่งเปลี่ยนคิดว่ากูจะเอา5ไปเล่น300เลยไหมเล่าไม่หรอกนะครับ ขออนุญาตประเดิมชิวๆชิวๆนะครับเป็นที่เซ็ต90ละกันผมไป90เนี่ยแม่งก็ไล่กูซุนแล้วนะครับ90ก็ไล่กูซุนแล้วนะเดี๋ยวถือ50ก่อนถือ50รอซื้อนะครับ ถือ50รอซื้อแล้วก็เอา90ไปใส่เผื่อๆกูว่าเอา50วิ่งไปวิ่งลอกๆในไซในเซิร์ฟอะในไซ <laughs> เล่นซีจีโอวาโลบ่อยเท่าทีเล่นในเซิร์ฟอะแม่งเอาของใหญ่มาตบกูไม่ทำฟัก90เลยเนี่ยเผื่อ90ไม่ทันได้เล่นนะเนี่ยไม่เป็นไรทุกคนก็ชิวๆบังเกอร์ใหม่ตัวนี้เลยบังเกอร์ใหม่นะครับเดี๋ยวขอรวมสล็อตก่อนนะครับ แล้วก็ผมขอรวมเหรียญก่อนเพราะเหรียญมันกระจายช่องนะครับขอเอาเป็น พวกนี้เข้าก่อนบังเกอร์เข้าก่อนจะจัดสบายๆ โอเคเป็นไง อัจฉริยะปะ ทนมาตั้งนานนะครับ เดี๋ยวต้องปรับเสียงปืนเสียงปืนดังมากตอนนี้เสียงปืนดังมาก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 นะครับโอเคขอเบา เฮ้ยแต่วันนี้คือเป็นไปได้ไงนี่กูถูกเซิร์ฟจริงไหมเนี่ย ปกติเซิร์ฟนี้คือ buff 100 forever นะทุกคน forever forever เฉยเลย คือปกติ buff สุดไม่สนลูกใครนะ วันนี้มาเงียบสุดไม่สนลูกใครไหมเนี่ยเป็นยังไงเนี่ย เฮีย ล่ำแล้วกูล่ำแล้ววันนี้ เฮ้ยวันนี้เซิร์ฟเงียบว่ะ ปกติเซิร์ฟนี้คือต้องมีเปิดไมค์ด่ากันบ้างอะด่าตลอดอะไม่ด่าสตรีมเมอร์ก็ด่ากันเองอะจริงมีตลอด โอ้เกือบตายเหมือนกันเนี่ย มันคือเซต300เก่าปะ ยิงกูแรงมากเลย กูได้ยินเสียงลูกซองแหละคิดว่าเป็นตัวนี้ ผมเป็นสีเหลืองคิดว่าเป็นตัวนี้ แม่งล่อ300ใหม่ไม่แปลกใจทำไมใครไม่เล่นกับมัน แล้วที่มันไม่ได้มีแค่นั้นนะครับแต่ผมตามผมไม่ฝาดเห็นไหมนะมันมี300ใหม่จริงๆเอ้ย300เก่าด้วยก็คือมี300เก่าปน300ใหม่แถมมีเซตฟาร์มใหม่ด้วยนะครับไอเซตไอเซตเอป่ะมันคือเซตอะไรปะเซตของไอ ไคโดเนี่ย ชิบหายเนี่ยนะไคโดเนี่ย ไคโดเป็น300 300โปรที่แล้วเหรอแสดงว่าอันไหนคือโปรเก่าล่าสุดมาจำไม่ได้นั่นแหละคือ ในโปรที่แล้วแม่ง สัตว์ ทำมันอย่างนี้เลยนะครับงั้นผมขออนุญาตเล่นไคโด150เก่านี้ทุกคนเพราะว่าเซตเก่าเหมือนจะเล่นได้อยู่นะครับผมก็ขอเป็นไคโดเก่าแล้วกันนะครับแม่งเอ้ยไข่โตกู โดนเลย ผมก็ชิวๆเฮ้ยโหแค่300เก่ากลัวอะไรวะสีเหลืองสีเหลืองมันเก่ากว่าของไคโดนะก็คือ300เก่ามากอะผมคิดว่าเป็นอันนี้เพราะว่าเห็นคนมันถือมันผ่านแล้วผมไม่ได้ตาฝาดเห็นไหมมันถือจริง แต่แค่กูไปจำภาพจำผิดมันมีอีกคนนึง เสียงลูกซองเหมือนกันแต่คนละตัวชิบหาย กูโดนดิ เวน แม่งเอ้ยโดนลืมใส่เป่าด้วยเมื่อกี้ ต่อให้ไม่เป็นไรแค่90ผมเห็นไหมเป็นอย่างที่ผมพูดไหมเผื่อกูใส่50เราซื้อกูไม่ทันได้ควัก90แล้วกูตายก่อน และเป็นอย่างที่กูคิดจริงๆและที่มันรู้เป็นผมอ่ะเนี่ยมันมองกูเนี่ย VP 20อ๋อน่าจะรู้แหละ VP 20คนเดียวในเซิร์ฟนะครับ น่าจะรู้นะครับ ไปดิขึ้นก็ขึ้นดิคนเดียวก็ได้ ไล่กูละ เป็นดงเลยแอบก่อนแอบก่อน ว้าเห็นกูละเห็นกูละ เห็นกูละเห็นกูยักเห็นกูยักเฮ้ย ให้มันไปเล่นกับพ่อมันนั้นน่ะ โดดติดไอ้เหี้ยกูกำลังขับตัวเองอยู่เลยเนี่ยแม่งพูดไปเป็นอย่างที่อย่างคิดเลยนะครับ อันนี้ผมถามจริงๆนี่ใครเล่นกับมันเนี่ย ให้มันรู้ดิถ้ามาเล่นอย่างเงี้ยไม่มีใครเล่นมันหรอกอะวันนี้ผมขอลองมาเล่นกับมันดิไม่มีทางไหวครับเผื่อๆเนยังสู้ยากเลยเนอาจจะไหวอยู่แต่คือต้องเป็นระดับเนมันคิดว่าต้องเก่งขนาดไหนเจออย่างเงี้ย มันลุมอะมึงคิดดูดิ300คนหนึ่งละอันใหม่อันเก่าอีกแล้วยังไม่เผื่อๆอาจจะมี300ใหม่อีกด้วยนะครับปล่อยไปทุกคน แม่งล่าอย่างงี้สตรีมเมอร์คนไหนจะสู้กับมึงวะกูถามจริงแม่งหนีบ้างหนึ่งหนึ่งดีกว่าเพราะหนึ่งหนึ่งคือถึงแม้ผมจะแพ้มันก็ยังมีโอกาสลุ้นมากกว่ามัน50-50อาจจะไม่50-50เพราะผมกากนะครับ แต่ถ้ามาแค่ โอ้ฟันลอยอ่ะฟันลายอ่ะ ใช่ไรอ่ะ อ๋อ150โอเคเนี่ย กูมาเล่นอย่างงี้ดีกว่าแม่ง ลุ้นกว่าเยอะ แต่ว่าด้วยพลัง VP เนี่ย จะมีใครเล่นกับผมหรือเปล่าตอนนี้ ได้โปรด ผมดูมันจะเล่นผมไหม เล่นก็เล่นมันไม่มีทางเลือกแล้วมันยืนรอนานแล้วคนเนี้ยยืนรอขาเปื่อยละ ตัวละครมันก็ยากนะตัวละครมันดีผมอีกไม่ยากยาก V2 V2 อ่ะไม่ใช่ V1 ด้วย V2 แถมแต่ผมมี VP เยอะจดเยอะไงเดี๋ยวใส่เป่าเดียวมันเลยซื้อใจกินใจ กินใจกินใจนี่ซื้อใจครับเป่าด้วยกัน มาครับเฮีย เอาเลยเปล่าเฮีย มาดิเฮีย ผมไม่กินเผ็ด อ่ะกูหลบอีกแล้วนะ มา เอาดีดีก็ดีเห็นไม่พร้อมอ่ะ หนึ่งสอง โอ๊ยรับยาไม่ทันตายโทษที ที่ร้องดังวันนี้คืนนี้เมื่อกี้ต้นคลิปบอกว่านะผมจะตั้งใจเล่นแต่จริงๆผมตั้งใจทุกคลิป ให้กูพลาดตายเองผมไม่อยากไปเซิร์ฟเดิมอ่ะมันรู้กลิ่นรู้แกผมแล้วอ่ะผมไปเซิร์ฟอื่นได้ไหม แต่ผมไม่ไปเซิร์ฟโซนละวันนี้ผมขอไปเข้าโซนเลยเจออย่างเงี้ยให้มันรู้ไปเลยดิวันนี้ว่า ถ้ามึงจะตีขนาดนั้นอ่ะแล้วคือเซตขนาดนั้นใครจะเล่นกับมึง แต่มันก็ไม่ผิดครับเพราะว่ามันคือโซนนะครับเราจะไปว่าเขาแต่นี่คือกูจะหมั่นไส้นะครับหมั่นไส้อยู่กันเยอะนักแต่ถ้าอย่างที่บอกว่ามันมีตี้อื่นชนกับผมไอ้ชนกับมันอ่ะผมยอมเป็นมือที่3ไปเล่นวิ่งมันๆแล้วค่อยแตกก็ยังดีนะแต่เมื่อกี้คือมันไปก็โดนล่าแบบเมื่อกี้กูแค่50 90มันก็ล่ากูแล้วอ่ะ ไม่ต้องพูดถึง100 300หรอก ตายเป็นมันอ่ะบอกเลย แม่ง ลองหนึ่งดีกว่าครับลองหนึ่งดีกว่าปะ วันนี้ขอหนึ่งหนึ่งล้วนนะครับคนดูอย่าว่านะครับอาจจะดูผมไม่ค่อยได้นัวเพราะว่าไปเซิร์ฟโซนก็ไม่นัวหรอกมีแต่คลิปวิ่งจุกอะเจ้าไหมล่ะอย่างที่บอกแบบมันจะไปผมไปเทียบกับคนอื่นนะแบบพี่ไม่เล่นเหมือนพี่นงพี่เน เฮียกูไม่ใช่เนสัตว์ถ้ากูคมเหมือนเนกูซัดแล้วมึงไม่ต้องกลัวหรอกกูสู้อยู่แล้ว มึงไม่เห็นนี่กูเล่นยังเป็นตัวโจ๊กอยู่เลยชิบหายแม่ง กูเหลือขึ้น ปึ๊บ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  เพราะว่ามันมีคนดูชอบเอาผมไปเทียบกับช่องคนนู้นช่องนี้เว้ยกูก็บอกกูยิวกูไก่กาอะไรเล่แต่มันมีคนดูคนหนึ่งผมมาที่ปกป้องผมว่า ช่องยิวช่องนู้นช่องนี้คนละสไตล์นะครับดูความบันเทิงไปความคิดมันได้นะ ไอ้พวกนั้นไม่รู้มันแค้นอะไรผมมันด่าผมอะกูเล่นกากกูก็บอกอยู่กากกูไม่เคยบอกตัวเองเก่งเลย ไอ้ที่บอกว่าเก่งก็ปั่นๆแบบกูเก่งไหมเวลายิงคนแตกก็จะโมโมไปอย่างเงี้ยมันปั่นใช่ไหมแม่งพูดเลยน้อยใจ แต่ที่บอกแหละใครแพ้ผมก็ต้องมีอายอะถึงบอกไงว่าเวลาหนึ่งหนึ่งอะอย่าพลาดนะใครพลาดแพ้ผมออกคลิปเนี่ยโอ้โหคุณ รู้ไหนถึงนั่นอะหนึ่งหนึ่งแพ้ผมอะ เฮ้ย ไม่มีใครมาจริงเหรอเนี่ยอย่าบอกนะผมต้องกลับไปเซิร์ฟเดิมอะ กลับต้องไปเรียนแผลใจที่เดิม โอ้ย ดูจากสภาพเซตนี้อะ1 2 3 4 5คนเติม300ใหม่กี่เซตแล้วเนี่ยโอ้โหหลายพันแล้วนะเซิร์ฟเนี่ยแล้วโปรเพิ่งมาเมื่อวานนะครับผมไม่รู้ว่าคนนี้มันเติมล้วนแล้วมาขายลงทุนเติมขายหรือว่าเติมแล้วเล่นตบคนได้นะเฮีย หลายเซตจัด1 2 3 1 2 3 4 5ต้องยิงได้แหละเพราะว่า 1,000 มันได้แค่4เซตนะครับ4กระบอกลูกซองอ่ะ เฮียสุดเกิน ถ้าเซิร์ฟเดิมกูไม่อยากไปอ่ะ ผมรอเซิร์ฟอื่นดีกว่าได้ไหมแต่โซนก็ไม่อยากไปอ่ะโซนมันไปมันก็รู้เป็นผมแล้วเพราะว่า B20 ไงทุกคน BP 20แสดงว่า B20 เนี่ยยังมีกันไม่กี่คนในเซิร์ฟเผื่ออาจจะไม่มีใครก็ได้นะครับอาจจะมีผมคนเดียว คิดว่านะครับ แก้ดิแก้คนเดิมดิมา ในเมื่อไม่มีทางเลือกนะครับขอที่เดิม ตอนนี้ขึมเลย เฮียยิ้มแป้นเลย16ชนะ20แต่ตัวละครมันดีกับผมนะครับแต่ผมมี VP เยอะกว่าขอส่องเด้อผมขอส่องดิว่า ผมอยากรู้ว่าผมโกงมากแค่ไหนผมจะได้มีความกล้าในการเล่นหน่อยเพราะตัวละครมันดีผมอยู่แล้วมันตัวละครยาก V2 เลยนะครับ ดีไม่ V3 อีกต่างหากนะอันนี้ยัง V2 ดูดิ VP 20 20บวกถึก7 16บวกถึก3เยอะกว่า4นะ โอ้ยที่นี่ชนะกูแล้วเอาอีกดิ หวานดิ ไอ้ที่บอกชนะกูแล้วหวานดิ มันรู้ว่าผมเป็นคนทำคลิปมาสู้ต่อ ไล่สุดเหรอ ได้ดิมาดิ ไล่สุดจะไม่ดิเฮียมาดิ เอ้าไม่เอาไอ้เฮียแล้วมันไล่ยังไง โอ้ยเขาเซฟมาดิ ลูกกึ่นที่มันชอบไล่สุดถ้าเวลาผมเจ็บเดี๋ยวไล่สุดแหละ อะไรกูสุดไอ้เหี้ย มาดิเหี้ย เล่นชอบอะไรกูสุดนะที่ตัวเองเจ็บนี่นะแหม ตลกตลก ขอให้ขออภัยขออภัยมึงอายแล้วมึงบอกเลยมึงอายแล้วมึงแท้กูนี่ มึงอายออกคลิปแล้ว มึงเขิน บอกเลยเกือบตายเหี้ย คนดูขออภัยแหกปากครับนานๆทีชนะครับ นานๆทีจะได้มีบุญวาสนากับเขาบ้าง ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบมึงเจออยู่แล้วไม่ต้องรีบเฮียไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบหรอกมาหนึ่งสอง ไม่ต้องรีบไม่เป็นไรเสียสักเดียวไม่เสียหาย ปั๊มยาไม่ทันผมว่าปัญหาคือปั๊มยาไม่ทันเว้ยถามว่าความคมผมสู้ได้ไหมสู้ได้เอาตรงเลยกูว่าเขาสู้ได้ แต่ปัญหากูเนี่ยเรื่องปั๊มยากับบังเกอร์เนี่ยหลอน โง่กากตะถุนอันนี้ด่าตัวเองนะจริงนะเว้ย
โอ้โห
ไม่ต้องโฮไม่ต้องโฮโฮไลเฮ้ย
โอ้โห โอ้
ตัวละครเองก็ดีกว่าเฮ้ย
โอ้ 20 โอ้โอ้
ตัวละครเองดีกว่าเองร้องอะไรอ่ะ
20โอ้โห
ไม่ตัวละครเองดีกว่า
โอ้20โอ้
เองวี17เองต่างกันเท่าไหร่เองสามถึกเอง
โอ้ โอ้โอ้ โกโกโก
ต่างแค่3ถึกเองน้องตัวละครเองถึกกว่าอีก หายกันแล้วนะเจ้าแล้วเนี่ย
โดนผมนะผมบอกก่อน
อะไรนะ
โดนผมนะบอกก่อนโดนผมนะ
พูดงี้300เลยไหมเล่า
โอ้ผมไม่เอาพี่
มึงไปตบเพิ่งไปตบอีกเซิร์ฟนึงมาเมื่อกี้ตัวละครยากเหมือนกันอะยากมากก็โดนเหมือนกันอะ
อะไรครับเฮีย
เมื่อกี้ผมไปตบเซิร์ฟตัวละครยากมาเมื่อกี้พูดจะหาว่าคุย
ไม่เคยครับไม่เคยครับ
อ้าวไม่ได้ตบคุณผมตบคนอื่นมา
โอ้โห
แล้วผมอิ่มมันไม่มีใครลงมาต่อก็เลยมาเซิร์ฟคุณเนี่ย
เกินไป
ผมก็จะมาอิ่มกับคุณต่อไง
เอ้ยเกินไปครับเฮีย
มาดิ เล่นข้างในข้างนอกดิ
เอา เฮียถนัดตรงไหนนะ
ข้างในได้ไหมล่ะถ้าอยากให้ตามใจเฮีย
โอ้โห คุยเฮียกับผมเลยได้หว่า
ต่อ อะไรนะ
เดี๋ยวผมบอกก่อนนะผมไฮจริงด้วยนะผมบอกก่อน
ไฮปิงถ้าไฮปิงขอข้างในเลยทั้งนั้นนะไฮปิงขอข้างในเลยกูจำมึงได้ไฮปิงไอสัตว์ กูจำมึงได้แค่แล้วมึงวับล้อหลอกกูนี่ ไปข้างในเลย
ระดับไฮจริงไหม
ไอสัตว์ไฮปิงมาดิแม่ทิพย์ใช่ไหมนี่มึงเนี่ย
ครับลูกพี่
มาดิ มาดิไฮปิงเดี๋ยวกูจะให้มึงปิงทะลักเลยมา
โอ้โห มาว่ะ ขมนะขมนะขมนะ
บอกแล้วว่าวันนี้กู
ไม่เท่าไหร่อ่ะ อุ้ย โดนโฟ เฮ้ยเฮียยืนวัดเกิน
วันนี้เอาจริงวันนี้เอาจริงบอกแล้วเพิ่งชนะคนอื่นมาพูดถามว่าคุย
โอ้โห
วันนี้ top form
ไม่ไหวแล้วผมหรอก คุยอ่ะ
เฮ้ยวันนี้มึงดีขึ้นมึงไม่ ping นี่วันนี้ไม่ warp นี่มึงดีขึ้นนี่
ใช่ครับผม
แต่วันนี้ไม่ warp ก็เอาไม่ก็ไม่ชนะพี่ดิเงี้ยไม่ก็ไม่ชนะพี่ดิเงี้ยถ้าไม่ warp อ่ะนี่ก็แพ้พี่ดิ
เดี๋ยวก็วับเดี๋ยวก็วับเดี๋ยวก็วับ
ถ้าไม่ใช้ warp ตอนนี้คุณแพ้เลยนะคุณต้องรีบใช้นะ
อีกไม่นานหรอกเดี๋ยวก็วับเดี๋ยวเฮียก็โดนผมเนี่ย
ฮาคิอ่ะ ใช้ฮาคิอ่ะ
เดี๋ยวเฮียก็โดนผม
อุ้ยเกือบตาย
เอ๊ะวับแล้วเว้ยเริ่มแล้วเว้ยอาการมาแล้วเว้ย
เฮ้ยอาการมาแล้วเฮีย
โอ้โห กับโดนผมบอกชูดิ โดนผมอัสลัมอะไรคุณดิ โดนผมดิโดนผมดิเดินอย่างนี้โดนผมดิ
เฮ้ยเย้ยยังไม่โดนหัวเลย
อุ้ยผม แม่ใส่ก็ วิ่งไปไหนฮะอยู่นี่ ไปไหนรู้ เอ้ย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 
เฮียมึงแม่งเอ้ยยังไม่โดน โอ้จะตายอยู่นี้ไม่โดน
โดน เดี๋ยวโดนผมเปิดตัววาร์ปอีกนะผมบอกก่อน
มาดิมาดิมา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
วันนี้กูเอาจริงวันนี้กูเอาจริงวันนี้กู top form
เฮ้ยมั่วซั่วอะไรเรื่อยแล้วอะ
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโดนโดนโดน โอ้ยโหดว่ะแม่งปิง90
โหดูมึงภูมิใจกับ ping มึงหน่อยเฮีย
มันขึ้นขึ้นลงลงเฮียเนี่ย 30 20
อันนี้มึงใช้เน็ตวัดหรือเน็ตอบตเนี่ยอย่าให้เขารู้นะ มึงขโมยเน็ตเจ้าอาวาสเล่นปะเนี่ย
เฮ้ย เอ้ย
แม่งมีตังเติมแต่ไม่ซื้อเน็ตดีๆเลยมึงนี่ไอ้ห่า
เฮียรู้ได้ไง เอ้าเฮีย
เซ็ตดีตัวละครได้แต่เน็ตมึงไม่ไหวแล้วเนี่ย อย่าให้รู้นะมึงใช้เน็ตจากมือถือเนี่ยมา
ใช่ครับ
โอ้โหไปบังเกอร์หมดไปบังเกอร์หมดบังเกอร์หมด
เน็ตมือถือ
แม่งเอ้ย
โอ้โห
แต่วันนี้พี่เอาจริงน้องวันนี้พี่บอกเลยพี่ชนะคนอื่นมา ท็อป
โอ้โหแต่เฮียไม่ชนะผมหรอกไหม
อ่าฮะ
หาคนที่เดียวผมลงยากอ่ะ อย่าให้ผมได้เห็นตัวค้างให้
กูว่า สำหรับมึงกูเป็นเชฟภัตตาคารเหลาอะเพราะปิงทะเลอะคนจีนเขาชอบกินมึงระวังไว้นะกูจะเคลียร์ปิงทั้งหมดเลยไอ้พวกปิงอะ
โอ้โห แต่ก็โดนผมหน่อยวะ
โอ้ยไอ้เหี้ยกูเจอวิชาเลยสัตว์ไอ้เหี้ยไม่ค้างเลยไม่กาอากาศเลยสัตว์
โดนเดียว
เอ้ยสอบถามกันได้ไหม
เริ่มมาแล้วด้วย
ตอนมึงค้างอากาศมึงเจ็บไหม
เจ็บดิเฮียวูตายอ่ะ
กูก็คือเจ็บทั้งคู่ใช่ไหมต้องวัดที่ใครยิงตายก่อน
ใช่ใช่เฮีย
ไอ้ใครจะเสี่ยงวะได้เหี้ยกูไม่รู้กูยิงโดนก่อนหรือเปล่า
แต่ผมปั๊มยาเลือดไม่ขึ้นนะแต่ผมปั๊มยาเลือดไม่ขึ้น
กูก็ไม่รู้ว่ามึงจะเจ็บหรือเปล่าไงไม่รู้ว่าใครเจ็บกว่ากันไงแม่ง
เจ็บเจ็บเจ็บกับตายอ่ะจอดำ
อุ้ย เนี่ยน้องพี่บอกแล้ววันนี้ฟอร์มพี่กำลังขึ้น แม่ง เฮ้ยเย้ย top form อะ แต่เซ็ตมันยังไม่รู้ตัวมันกากผมปะ90เดี๋ยวดูที่ตัวมันใส่เท่าไหร่วะเท่าไหร่90 89โอ้ยน้องวันนี้พี่ top form พี่บอกแล้วเอาพี่ยากหน่อย
โอ้โห โอ้โห
แม่ขนาดเปิดวิชา
เดี๋ยว
ping กันนะที่
ผมออกบินแป๊บนึงนะจะได้หายปิงเดี๋ยวผม
ตอนไม่ ping ตึงเอางี้อยากถามว่าคุยตอนไม่
รับหน่อย
ping ตึงไปอีกนะตอน ping แล้วรู้สึกว่ายิงนิ่มเลยอะ
โอ้โหมา 300ดีกว่าพูดถึง
โอ้โห กะลบต้นลบดอกเลยเอาคุ้มทุนเลยไง300เนี่ย แม่งกล่าวกูคุ้มทุนเลยไง ใส่เป่าทับกันอีกเดี๋ยวขออนุญาตเป็นเป่านะ เดี๋ยวเป็นนกอีก นกเหมือนกันไม่ได้ปะ ขออนุญาตเป็นเป่าไก่แล้วกันนะเป็นเป่าไก่แล้วกันนะโดนไก่ตบนะ
เฮ้ยเฮียโดนผมจริง โอ้ยหยามด้วยหยามด้วย เอาเฮียไม่อัดคลิปเลยนะผมจะได้ไม่จริง
แม่ มาดิมาดิขอแบบจะขอแบบ ธรรมดาพิเศษใส่ไข่อะ
แต่มันก็น่าจะจริงอยู่นิดๆหน่อยๆนะ
มา ซองมันกี่เม็ดตายมาเป็นถามก่อนซองกับซาไนเมื่อกี้อันไหนอันนี้ยิงเร็วยิงเยอะกว่าแป๊บเดียวตายกว่าใช่ปะ
ซ้อมเนี่ย
เร็วกว่ากี่เม็ดอะเร็วกว่ากี่เม็ด
ไม่รู้อ่ะ
ไม่รู้ว่าน่าจะเม็ดสองเม็ดแล้วมั้งมา เจ็บ
เจ็บนะ เฮ้ย ไม่กินกับมาโก้ใหม่
เฮ้ยมันกระบักมันกระบักมันกระบักอีฟอีฟอีฟ โอ้โห
โอเคเฮีย
มา เกือบแล้วถ้าเมื่อกี้ไม่บักมึงตายนะ
ผมไม่เปล่า
ธรรมดาวันนี้คือแบบ top form วันนี้พี่ top form แล้วพี่ตบคนมาพี่ได้กินเลือดแล้วไงปืนนั้นได้กระสุนแล้วไง
มัวตัวเรา
ยังไม่โดนเลย
โดนผมอ่ะ เฮียจะเลย เฮ้ยเฮียแข็งไปเปล่า
เฮ้ยหายไปเดี๋ยวไปหาไม่เจอ เหี้ยไม่ตายทีพอกูจะตายไม่กระสุนกูมืดชิบหาย วิชาปิงมึงนี่สวนคมแล้วนี่สวนคมแล้ววิชาปิงมึงนี่
โดนผมนี้
อันนี้ผมพยายามพูดชวนคุยมันเสียสมาธินะ
โดนผม
โอ้โหเอาละโชว์กายกรรมละไอสัตว์ลอยกับอากาศให้กูดูละเย้
หล่นแล้วเฮีย
รถเฮียอะไรนะโอ้ยเย้ยกูหาตัวใหญ่แม่งเอ้ยเลยกูเต็มกับใบทีมืด
เฮียโดนอยู่
กูโดนน้ำเบ็ดหายไม่รู้ตัว เลื่อนรถไม่รู้ตัวไอ้เหี้ย
โดนอยู่ครับเฮีย ของจริง
เฮ้ย อันนี้พลาดจริงอันนี้ไม่ได้ปั่นนะ
ยังไม่ตายได้ไงวะ
โอ้ ขาดนิดเดียวเองไม่โดนหัวผมลากหัวไม่โดนพลาดเองเลยจริงคือเห็นไหมตอนแรกที่มันไล่ผมแล้วผมมืดอ่ะแล้วผมก็สวนมันมืดนะครับ แม่งเอ้ย ไอ้ที่มันน่ากลัวตอนแรกคือผมว่าถ้า มันปิงตลอดมันก็ไม่น่ากลัวเว้ยหรือถ้ามันไม่ปิงตลอดผมก็เริ่มจับทางได้ละว่าเออถ้ามันเจอมันปิงผมว่าโอเครู้แล้วได้ยังไงแต่พอ แบบว่า มันเดี๋ยวปิงเดี๋ยวไม่ปิงเดี๋ยวไอสัตว์เอ้ยทำตัวไม่ถูกแต่ถือว่าสนุกอยู่โอเคน้องถือว่าแจกให้ละหนึ่งกระบอกพอละกูไม่ให้มึงเยอะกว่านี้ละไอ้หนุ่ม มาขอว่าคนนี้ต่อดิ มากินเผ็ดอ่าฮะ กูมามึงละกูเจออะไรที่มันยากกว่ามึงมาละก็คือปิงแต่คนนี้ไม่เล่นข้างนอกดิ แต่คือเมื่อกี้ผมไล่มันมืดช็อตสุดท้ายคิดว่าผมได้คิวแน่ๆแล้วแต่คือเห็นปะล่ะยิงหัวไม่โดนนะครับช็อตหลังจากมันมืดแล้วมันปั๊มยาแล้วมันก็หนีผมอ่ะแล้วมันก็สวนผมหัวคมๆแล้วผมไม่โดนหัวเลยลากไม่โดนหัวเลยกากเองนักเลงพอครับไม่โทษใคร นะครับ แม่งเอ้ย มาไอ้เหี้ย เบาน้องฮูกแล้วเออ
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง
มาวัดสุดอะ อะไรวะ อัดคลิปเหรอ คืออะไร อ่ะ คือต้องให้หลบตรงนี้เหรอหรือไง เราเคยเล่นด้วยกันสองรอบแล้วน้องลืมเลยปะเนี่ย สามรอบเลยไม่ใช่สองดิผมชนะมาหนึ่งมันชนะผมสอง เฮ้ย เฮียไม่เล่นกูไปนะ กูไปนะ เอ้า จะเล่นมาเนี่ยมาดิ คืออะไรวะงง ยิงไม่โดนหัวช็อตหลังครับช็อตแรกโดนหัวช็อตแรกหัวทุกเมชช็อตหลังไม่โดนไอ้ที่มันเก่งว่ะแต่ผมถามว่าไหวไหมไหวแต่คือมันต้องซ้อมอีกเยอะผมอะเพราะว่าผมเล่นหลายเซิร์ฟนะครับอันนี้ไม่ได้อ้างแค่บอกว่ากูเล่นหลายเซิร์ฟกูจับแนวไม่ค่อยได้หรอกยิ่งกูกากไม่ได้พรสวรรค์เนี่ยกูไม่ใช่ผู้เล่นพรสวรรค์แม่ง จริงๆถ้าไปไม่ได้อยากจะ warm สัก 4-5 รอบแบบไม่ต้องเสียเซตได้ไหม <laughs> ถ้าอยากได้กูจะลงเรื่อยๆเลยแบบเล่นแบบไม่กินเซตอะ warm กับเพื่อนอะให้มันเข้ามือก่อนอะ คนเล่นทุกวันอะไรเงี้ย แต่ถามว่าเมื่อกี้พอตายแล้วรู้ข้อผิดพลาดไม่รู้เลยเพราะว่าช็อตแรกโดนหัวทุกเม็ดแต่พอมันปั๊มยาแล้วส่วนผมอะ สไตล์เดิมครับมันสวนหัวผมทุกเม็ดแล้วผมก็ยิงมันไม่โดนหัวเลย โอ้โหไอคนนี้ไม่น่ากล้าเล่นโอเคไหนๆก็มาละผมว่าวันนี้เพิ่งเสีย300ไปเซตหนึ่งนะครับเราก็ไปปิดท้ายสักหน่อยดีกว่าไป safe zone ดีกว่าไปนัวโซนอันนี้คือ ไปแค่แป๊บเดียวพอปิดท้ายคลิปเพราะว่าอย่างที่บอกไปมันก็ไม่หนุกหรอกผมก็ไม่ค่อยอยากไปเพราะว่ามันเยอะเกินอย่างนั้นนะแล้วมันคือเซตมันแบบว่าแค่เยอะก็สู้ยากแล้วแม่งสึกมาเป็นเซตเท่ากันอีกแถมมันจะมีคนเยอะกว่าอีก นะครับ ปิดท้ายนะครับ รีบลุยรีบเล่น รีบจากดีกว่าแต่วันนี้1-1สนุกมากนะครับโดยเฉพาะเจอไอ้คนเลี้ยงปิงอ่ะแม่งเอ้ย แต่ตอนถ้ามันอย่างที่บอกอะถ้ามันปิงตลอดก็โอเคเริ่มจับทางได้ละหรือว่าถ้ามันไม่ปิงตลอดก็โอเคอยู่แบบคนปกติ แต่พอแม่งปิงสลับไปสลับมาเนี่ยเอ้ยจะรั่วเลย <laughs> สนุกดีสนุกดีให้เซตน้องมันไปนะครับ คนดูบอกโอ้โหแหมถ้าเป็นพูดแพ้เขาเออกูพูดไปงั้นแหละกูอ้างกูแพ้เขาเองอะไอ้เนี่ย ไปทุกคนลุยปิดท้ายนะครับ ขออนุญาตเลยขออนุญาตไปที่โซนนะครับ โอ้ย1-1เซิร์ฟหนึ่ง แม่งเอ้ยแวะมากดดูเฉยว่าจะมีคนมาเซิร์ฟใหม่ไหมมาว่ะ เยอะว่าจะไปโซนได้เลยทุกคนเยอะ <laughs> และ300ที่แตกผมพอนะ ของใครไม่รู้อุ้ย ยังไม่ใช่300เป็น150โอเค ไป โอเคเบเบ้17 V17 เล่นไหม
โอ้เหี้ยหนักเลยใครเนี่ยดูคนนี้เฉยเนี่ย
เอ้ ยผมไม่เก่งหรอกต่อยผมหน่อยข้างในบ้างข้างในบ้าง มาดิ
พี่ใครเนี่ย
อ๋อผม 2x ครับ ผม 2x โกเมียครับ
คนทำคลิปเหรอ
ใช่ครับผม 2x ครับชื่อช่อง 2x Master เอายังเนี่ย อันนี้เอาแล้วใช่ไหมมาดิ
เอาเลยเอาเลยเอาเลย โอ้2x Master เล่นโล่ใหญ่
เอา
2x เปลี่ยนโล่ดิ
ให้คุ้มดิ มีอะไรใช้ให้หมดดิโอ้
เขาเล่นโล่ไม้กัน 2x เออ
โอเค ต่อให้แล้วกัน แม่ง
2x จริงไหมเนี่ย
จริงครับ
โอ้ย20ไม่มีบอกไม่พอเสกไหมเนี่ยใช่ไหมเนี่ย
ใช่ครับเอามาเสกมาแจกครับ
ใช่ไหมเพื่อนมีเขาเสกของขายกันใช่ไหม
ไม่มีครับไม่มีครับเอามาเล่นแตกแจกอย่างเดียวครับ
โอ้ไปเล่นไรหลังตู้เหล็กอ่ะ V20พี่เติม10,000เลยเหรอพี่ชาย
ใช่ครับ ไม่โดน ระวังอันนี้เสียอันนี้เสีย คนนี้มันเล่นแปลกๆว่ะมันอยู่ที่กูยิงนิ่มเลย
ถือว่าต่างจริงว่ะผมเชื่อแล้ว ที่มีสลิปการเติมไหมอู้ ชวนมูเยอะเกินจะตาย
ไม่เป็นไร คนไม่รู้เป็นยิวรู้เป็นเกอร์ <laughs> โอเคก็สำหรับวันนี้นะครับผมขอจากไปเท่านี้แล้วกันตอนแรกว่าจะไปโซนแต่พอแล้วผมว่าผมเติมเต็มความอร่อยผมแล้ววันนี้ก็ <laughs> แตกหลายเซตละจะคำว่าแตกหลายเซตทุกคนโอเคก็ขอบคุณทุกคนที่ดูจนจบนะครับก่อนไปขอลองเช็คดิว่าคนในโซนเนี่ยมันยังเป็นตี้เดิมอยู่ไหมนี่กูคาใจเฉยไม่มีหรอกคาใจเฉยนะครับแต่วันนี้สนุกละแค่ได้หนึ่งก็โอเคแล้วผมฟินแล้วนะครับถึงแม้ผมจะสู้ใครไม่ค่อยได้นะครับตบได้แค่คนสองคนสามคนเอง
150 3
อุ้ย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 มาแล้วเนี่ยมันต้องบรรยากาศอย่างนี้มันต้องรัวอย่างนี้นี่ถ้ามันมาอย่างนี้แต่แรกที่ผมเล่นแล้วแต่คือวันนี้ผมปิดท้ายไปหนึ่งพอละวันแล้วคือวันนี้ก็โซนก็เล่นได้แค่นี้แหละนะครับตั้งนานไม่มาดิอย่างที่บอกตอนผมมาแม่งปล่อยให้มีอยู่คู่อำนาจเดียวไม่เล่นหรอกถ้ามีสองคู่อำนาจกูจะเล่นอยู่วิ่งไปจูแล้วค่อยแตกให้คุ้มหน่อยแบบพอเล่นลุ้นหน่อยแบบได้ลอยเขาอะแต่ถ้ามีตี้เดียวเงี้ยไม่เล่นหรอกนะครับโอเคไปแล้วทุกคนเจอกันคลิปหน้าอยากเล่นเซิร์ฟนี้ก็ลิงก์กลุ่มใต้คลิปนะครับโคตรเดือดโคตรมันโคตรอันตรายนะครับก็อย่างที่บอกเลยว่ามาฟาร์มหาของขายหรือมาเติมเล่นเอาก็ได้นะครับทุกคนหรือไม่ก็เนี่ยมาซื้อเซ็ตกับพ่อค้าในกลุ่มเนี่ยเยอะแยะไปนะครับทุกคนไปละบ๊ายบายขอบคุณครับ
50 เซต